เดี๋ยวค่อยเคลื่อนที่ช้าลง แล้วก็น็อกในที่สุดนะครับไม่เหลือนะครับ น็อกทันทีแดงๆนั่นเห็นไหมไม่มีดิ้นออกมาเลยนะครับ น็อกคารูแน่นอนสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเจอในเรื่องของปัญหาเรื่องมด วิธีการกำจัดมด ใครเข้าสวนทำเกษตร ปลูกผักแล้วมีปัญหาเรื่องมดบ้าง เราเป็นเกษตรอินทรีย์เนาะเราไม่มีสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องมดเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกสวนจะต้องเจออย่างแน่นอนผมมั่นใจ เนาะหรือว่าใครจะเป็น ทำบ้านไว้เสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องมดไต่ ตามขอบกำแพงตามซอกปูน ถ้าตามซอกปูนมันจะกำจัดง่ายแต่ถ้าตามดินพื้นดินประมาณนี้มันจะก็จะกำจัดยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สามารถกำจัดได้นะ มันสามารถกำจัดได้นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะอันดับแรกเพื่อนๆไปเอาเจ้าตัวนี้มาเลยนี่ ผงซักฟอก นี่แหละตัวดีนะครับกำจัดง่ายทำง่ายเนาะแต่ที่สำคัญคือมัน ถ้าเราใช้เยอะ ผลเสียกับดินของเรามันก็จะมีด้วย เนาะไปเราไปทำกัน มาเรามาเริ่มกันเลยผงซักฟอกนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ อัตราส่วนวันนี้จะทำให้ดูในการนำไปฉีดพ่นนะ แล้วก็การนำไปรดราดนะครับสองตัวอย่าง ใช้ผงซักฟอกหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ ใส่เข้าไป อีกตัวหนึ่งที่จะต้องมีคือเกลือนะครับ ตัวผงซักฟอกมันจะเป็นตัวกัดกร่อนเนาะถ้าฉีดตัวมดนะครับมันจะเกาะติดตัวเลย ส่วนตัวเกลือมันจะเป็นตัวกำจัดนะ ตัวไหนที่มัน ฉีดแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ ตัวเกลือมันจะไปดูดน้ำหล่อเลี้ยงในตัวมดนะครับ นี่ ใส่เกลือประมาณนี้ใส่เข้าไป เป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากนะครับ ต่อไปก็นำเป็นน้ำ มาละลายเลย สูตรนี้เพื่อนๆทำเสร็จแล้วเก็บไปใช้ รอจนกว่าจะเห็นมดขึ้นมานะครับก็นำไปสูตรนี้ไปฉีดพ่นได้ แต่วิธีการผสมแล้วเทรดราดทีเดียวผมไม่แนะนำนะ มันจะทำให้ไส้เดือน แล้วก็พวก จุลินทรีย์ต่างๆบริเวณนั้นเขาจะน็อกไปด้วยนะครับ มันเป็นสูตรร้ายแรงมากเลย ทิ้งไว้สักพักก่อนให้เกลือกับผงซักฟอกเขาละลายดีๆก่อน หลังจากที่เราทิ้งไว้สักพัก จะให้มาดูกัน ว่าน้ำเขาจะละลายเขาจะเป็นสีอะไรนี่ น้ำผงซักฟอกจะเป็นอย่างนี้ เข้มข้นมากเลยเนี่ย เห็นไหม อ่ะมามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำมากรองเอาเฉพาะน้ำ เพราะว่าเราจะนำไปใส่กับสเปรย์ฟอกกี้นำไปฉีดพ่นนะครับผมก็ใช้วิธีการกรองแบบง่ายๆนะ ทำการคนละลายก่อน จะทำให้ดูสองตัวอย่างนะครับวันนี้เป็นวิธีการฉีดพ่นแล้วก็วิธีการนำไปรดราด เก็บไปประมาณนี้ กำจัดได้ น็อก ไม่เหลือเนี่ย อ่ะประมาณนี้ก่อน เนี่ยใช้แค่นี้พอ ใส่กับสเปรย์ฟอกกี้ได้เลย ไม่ต้องเติมน้ำเป็นส่วนผสมนะ เดี๋ยวไปรอดูผลลัพธ์กันว่า ฉีดปุ๊บจะน็อกทันทีเหมือนที่ผมว่าไหม ฉีดโดนตัวปุ๊บน็อกทันทีนะครับส่วนที่เหลือเราจะนำไปรดราดนะ แต่มาดูวิธีการใช้ในเรื่องของการฉีดพ่นก่อน ไปลุยมีปัญหาในเรื่องของมดนำตัวน้ำยาของเราตัวนี้แหละมาฉีดพ่นนะครับมามาดูกันว่าจะน็อกจริงไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ จะได้เห็นตัวเลยเนาะ อ่ะเอามาเริ่มกันเลย เป็นไง เขาจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ก็ดูนะ จะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลง แล้วก็น็อกในที่สุดนะครับ ตัวเกลือกับตัวผงซักฟอกเขาจะทำปฏิกิริยากัน มดพวกนี้จะอยู่ไม่ได้นะ ยิ่งถ้ามดพวกนี้เดินเข้าไปในรังใหญ่นะครับ มันก็จะเข้าไปถึงตัวนางพญาเลย เริ่มช้าลงแล้ว เนี่ยบางตัวก็นิ่งแล้วใช่ไหม เห็นไหม แรงมากนะครับสูตรนี้มาดูดูโซนฝั่งนี้กันบ้างเนาะขอดูนะ ไม่เหลือนะครับ นอกทันทีแดงๆนั่นเห็นไหม เห็นไหม แรงนะครับสูตรนี้แรงจริง ดู ไม่เหลือนะครับ เห็นไหมนอกคาที่เลยดู อ่ะนะครับสูตรแรกโอ้ยังเหลืออยู่ยังเหลือโซนโซนนั้น ยังเหลือโซนนั้น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นชุดนั้น ชุดนั้นชุดนั้น นี่ยิ่งถ้าบ้านใครไม่เคยฉีดนะ ฉีดครั้งเดียวมดพวกนี้จะน็อกทันทีนะครับอ่ะมาดูขั้นตอนต่อไปอีกอีกหนึ่งสูตรนะครับเราจะนำมาหยอดใส่กระรูทันทีเลย นี่ตัวน้ำยาที่เหลือใช่ไหมที่เราทำเมื่อกี้ มันเหลือประมาณนี้เห็นไหม เรานำมาหยอดใส่เลยนะครับถ้าเห็นรูหยอดใส่รูเลย ถ้าไม่เห็นรูก็หยอดสุ่มๆเอาอย่างนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนเห็นรูที่เขาทำทางเดินแบบนี้นะจะยิ่งง่ายนะครับเราจะนำตัวน้ำยาของเราหยอดใส่ไปในรูเลย ค่อยๆหยอดให้มันไหลไปตามร่อง เนี่ยสูตรนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการกำจัดมดนะ ดู ไม่มีดิ้นออกมาเลยนะครับ น็อกคารูแน่นอน เนี่ยใครมีปัญหาเรื่องมดนำสูตรนี้ไปลองใช้ดูอ่ะวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ เผื่อใครกำลังเจอกับปัญหามดอยู่เนาะ กำลังหาวิธีการในการกำจัดอยู่ แต่ปัญหาสำคัญนะครับก็คือว่า เราจะลดในปริมาณที่มันปริมาณเยอะๆไม่ได้เนาะมันจะเกิดอันตรายกับบริเวณ ที่เราปลูกต้นไม้ ถ้าบริเวณที่เรา กำลังจะกำจัดมดชุดนี้อยู่ในบริเวณรากไม้นะครับให้ใช้วิธีการฉีดพ่นเอา วิธีการรดน้ำแบบนี้ไม่เหมาะสมเนาะ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรา ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันเนาะอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องการทำมะนาวให้ติดลูกไหม อยากรู้วิธีการตอนกิ่งหรือก็อยากรู้วิธีการขยายพันธุ์ ประเภทไหนก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามกันดูนะครับปัญหาบางเรื่องถ้าผมไม่รู้ก็จะมีเพื่อนในกลุ่มของพวกเราเนี่ยแหละที่ช่วยกันตอบเนาะ ช่วยกันแก้ปัญหาเนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ